ปกติแล้วพี่หมูบอกว่าเรื่องของอุปทานมันจะสำคัญใช่ไหมพี่หมูก็คือเรื่องของกำลัง demand การใช้ ที่เราเคยสัมภาษณ์พี่หมูไปแต่รอบนี้เนี่ยสหรัฐอเมริกาเนี่ยเศรษฐกิจเขาก็ยังดีอยู่นะคะแต่จีนเขาก็บอกปีนี้เขาจะโตได้ 5.3% อันนี้เป็นตัวแปรสำคัญด้วยไหมคะพี่หมูคะนอกเหนือจากว่าจะเป็นเรื่องของสงครามในทะเลแดงหรือว่าในช่องแคบฮอร์มุสที่เขากำลังห่วงกันหรือว่าการเผชิญหน้ากับที่ทหารสามนายของสหรัฐอเมริกา เขาถูกโจมตีค่ะ
ผมว่า demand side เนี่ยมีผลแน่นอน คือปีนี้อย่างที่เรียนว่าโต 1.3 ล้านเนี่ยถามโอกาสที่มันจะสูงกว่านั้นเนี่ย
ค่ะ
มีไหมเดี๋ยว คำตอบคือมี คือถ้ามันมีเช่นสมมติว่าอีกครึ่งปีประกาศมาเป็น 1.6 ล้านผมสมมติเฉยๆนะ มันก็จะกลายเป็น upside ของน้ำมันต่อไป แต่ผมคิดว่าราคาน้ำมันอาจจะไม่ได้พุ่งไป140 130 120เลยเพราะอะไร เพราะคุณนาวอย่าลืมว่า โลกเราวันนี้น้ำมันพอหรือเปล่าคำถามแรก พอนะฮะ
อืม
คุณเราต้องไปดู spare capacity ของซาอุตอนนี้จริงๆเหลืออยู่เท่าไหร่ เหลืออยู่ประมาณ
ค่ะ
2-3 ล้านบาร์เรลใช่ไหมหมายความว่าถ้าโลกเราไม่โตเกิน3ล้าน4ล้าน5ล้านนะ
ค่ะ
เรายังมีน้ำมันพอ ซาอุพร้อมจะขายก๊อก
อืม
ขายก๊อกคือขายก๊อกผลิตนะฮะไม่ใช่ขายก๊อกเดินหนีนะ
อืม ค่ะ
<laughs> คือเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้อยู่ในโลกที่น้ำมันขาดแคลน แต่เราอยู่ในโลกที่ การต่อสู้ของ supply โลกต่างๆเนี่ยมันเกิดการเมืองใช่ไหมใครจะแย่งชิงผลประโยชน์ได้มากกว่ากันซึ่งวันนี้จะเห็นได้ชัดว่าอเมริกา
ค่ะ
ได้ประโยชน์สูงสุดจากราคาน้ำมันและ volume ที่ขายแล้วก็ก๊าซด้วย จากเรื่องของรัสเซียที่ถูกแบน
อืม อือฮึ
จากเรื่องของโอเปกพลัสที่ถูก cut ต้อง cut การผลิต
อืม
เนื่องจากว่าถึงกึ่งถูกบังคับ จากอเมริกา อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าปีนี้จีนผมเชื่อด้วยนะว่าจีนเนี่ยจะโตเกิน5ปี
ค่ะ
ผมเชื่ออย่างนั้นเหมือนกัน เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย 5.2% 4.4% ของจีนจาก 5.2% GDP นะ มาจาก consumption เป็นหลัก การส่งออกนะ การลงทุนของรัฐบาลใช้จ่ายรัฐบาล การลงทุนภาคเอกชน ไม่เยอะ ปีที่แล้วไม่เยอะนะครับเพราะว่า property มีปัญหาถูกไหมครับ แล้วก็รัฐบาลเองก็สังเกตนะครับไม่ได้ปั๊มเงินมหาศาลก่อนหน้านี้เลยนะในปีที่แล้ว ในการที่จะ ทำเหมือน QE ไม่ได้ทำนะรัฐบาลจีนไม่ได้ทำสังเกตดูนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม
อีกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่เห็นนะครับว่าปีที่แล้วจีน export ก็ไม่ได้ดีนะครับ คำถามคือแล้วจีนได้ทำไมถึง 5.2 เพราะ การใช้จ่าย
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างง่ายๆก็คือ คนจีนเที่ยวเยอะมากตอนนี้ในประเทศเยอะมาก นะอันที่สองนะครับคนจีนซื้อรถปีแล้วเยอะมาก โดยเฉพาะรถ EV นะครับอันที่สามคนจีน บริโภคเยอะ สิ่งหนึ่งที่ผมบอกคุณได้คือ retail sale ปีที่แล้วจีนเนี่ยโต 7% กว่านะครับ โอ้คุณเอา
อืม
7% กว่านี่สูงมากนะ แล้วหนึ่งในนั้นคืออะไรรู้ไหมครับคือทุเรียนที่นำเข้าจากไทย
ค่ะ
คือจีนนำเข้าทุเรียนปีที่แล้วโตขึ้น 88% จากปีก่อน คือ 2023 โตขึ้น 88% ผมยกตัวอย่าง3อย่างนี้เพราะว่า มันเป็นตัวสะท้อนนะครับว่าถ้าเรามองว่าเศรษฐกิจจีนแย่สมมุติแล้วกันนะครับตามที่เราเชื่อตามข่าวนะ คุณเชื่อหรือว่าคนที่ไม่มีตังค์เนี่ยเขากล้าเที่ยวเยอะๆ เขากล้าซื้อรถ ใหม่ หรือเขากล้ากินทุกของแพงเพราะทุเรียนถือเป็นของแพงจริงๆนะครับ
ค่ะ
ทั้งหมดที่ผมพูดเนี่ย มันสะท้อนว่าจีนควรจะโตมันก็จะกลับมาสู่ว่า demand เนี่ยของจีนเนี่ยในปีนี้นะ ผมมองว่าอาจจะมี upside มากกว่า downside
อืม อืม
อเมริกาก็สมทบเข้ามา เพิ่มเติม
ค่ะ
แล้วการรบตอนนี้มันถูกจำกัดวง
อืม
เมื่อกี้ที่ผมอธิบายแล้วว่ามันคงไม่กระโดดมาที่อาหรับเนื่องจากว่าอาหรับเขามีข้อเขามีไม้เด็ด ว่าหนึ่งเขาสังเกตไหมเขาจะไม่ร่วม
ค่ะ
ไม่ว่าสงครามอิสราเอลฮามาสไม่ว่าสงครามอะไรเขาก็จะไม่ร่วม
ค่ะ ไม่เปิดหน้าชน
ไม่ร่วมไม่พอนะ อเมริกาที่ตั้งฐานทัพในประเทศเขาก็ห้ามร่วมด้วย สองอย่างเลย
ค่ะ
ทีนี้พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยอเมริกาก็เหมือนกับ ผมใช้คำว่ากึ่งๆว่ามัดมือไปเยอะแล้วอะเพราะว่าคุณมีแต่คุณก็ใช้ไม่ได้ถูกไหม คือคุณมีฐานทัพอยู่จริงแต่คุณใช้มันไม่ได้ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณถามว่าจะไปเปิดหน้าชกกับอิหร่านตรงๆตอนนี้ผมว่าอเมริกาเขาก็ไม่ทำหรอก ไม่ว่าจะเรื่องการมองการเลือกตั้ง
อืม
ที่ไม่แน่ว่าถ้าเปิดแล้วเขาอาจจะได้เสียงน้อยลงหรือเปล่า หรือไม่ว่าเปิดแล้วเนี่ย กำลังคนกำลังอาวุธเขาก็ต้องไประดมมาจากที่อื่นหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยเขาก็ต้องตรึงกำลังส่วนหนึ่งไว้ที่ไต้หวันใช่ไหม อีกส่วนหนึ่งก็ไปตรึงแถวยูเครนอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยเขาก็มีการกระจายกำลังออกโดยภาพรวมแล้วผมคิดว่า
อืม
ยืดเยื้อ
ค่ะ
แต่ไม่รุนแรงแบบถึงที่สุด
อา
มันก็จะเป็นลักษณะแบบที่เราเห็นอย่างเงี้ยครับ
ราคาน้ำมัน อ๋อแสดงว่าราคาน้ำมันพี่หมูก็มองว่าประมาณสัก90แหละ แต่ว่าถ้ามันจะขึ้นไปกว่า
ใช่
อา
ถ้ามากกว่านั้นนิดนึงก็อาจจะ90กว่า100นึงแต่ผมไม่ได้มองว่ามันจะกระโดดไป120อะไรอย่างเงี้ย140เพราะว่าอย่างที่ผมเรียนแล้วเรามี
ค่ะ
supply พร้อมที่จะเปิดผลิต อยู่ใช่ไหมคุณนาว
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะอยู่ในซาอุ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่ demand มันโตกว่าคาด สมมติโตขึ้น
ค่ะ
1.6 ล้านหรือ2ล้านก็ได้อะ ซาอุพร้อมที่จะเปิดเกาะ
อืม
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราไม่ต้อง ไปคาดเลยนะครับว่าน้ำมันจะไป150 130แบบผมว่าไม่ได้หรอก จริงๆมันก็จะดีกับเศรษฐกิจนะครับเพราะว่าถ้าน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 8-90 ไม่เกินตรงนี้เท่าไหร่เนี่ย มันอยู่ในระดับที่ผมเชื่อว่า เศรษฐกิจโลก รับได้
อือฮึ
คือมันเป็นระดับรับได้แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณพูดถึง100 กว่าเหรียญขึ้นไปเนี่ย ผมว่ามันสูงไป มันอาจจะกระทบเศรษฐกิจจริงๆครับเนี่ย
อืม ค่ะ
ผมก็เลยมองว่า ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
ค่ะ
เราเชื่อได้เลยว่าปีนี้น้ำมันอาจจะไม่ใช่ปัจจัยที่ทำให้ เกิดผลกระทบหวือหวาขนาดนั้นนะครับแต่ผมเชื่อว่าคุณเบสได้ว่า
อือฮึ
น้ำมันปีนี้จะเป็น Sideway up ครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ